สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะ วันนี้เรามีวัตถุมงคลนะครับ รุ่นเก่านะครับ เป็นพระปิดตาจินดามณีมนต์นะครับ รุ่นนี้นะออกเมื่อสองปีกว่าสองปีกว่าได้นะนะสองปีอัพได้นะครับพี่นะ วันนี้เป็นพระปิดตาจินดามณีมนต์เป็นรุ่นรุ่นแรกๆนะครับ ของที่อาพุทธาภิเษกนะครับอ่าเมื่อ อ่าเมื่อปีสองปีก่อนได้นะฮะสองปีก่อนได้นะครับแบบจินดามณีมนต์นะครับ ปีหกเจ็ดนะครับ เดี๋ยวมาลองรับชมไปพร้อมกันพี่ชายวันนี้ก็ รายการซ้ำกันเยอะนิดนึงนะครับนะพอที่ได้มาประมาณนี้พี่ชายนะครับ แล้วก็จะมีตะกรุดเงิน นะครับ มาแบ่งปันพี่ในราคาเบาครับนะ ส่วนองค์จินดามณีครับ ก็มีแบ่งปันพี่ๆนะครับนะ องค์ละสองร้อยบาทนะฮะแล้วก็ตะกรุดเงินก็สามร้อยนะครับนะฮะเดี๋ยวไปลองรับชมพร้อมกันพี่ชายนะครับ วันนี้จัดมาให้พี่ๆหลุดๆกันเลยฮะได้มานะครับเหมามาพี่นะครับ มาแบ่งปันพี่ๆครับ เดี๋ยวมาลองรับชมไปพร้อมกันครับพี่ชายนะครับ รายการแรกครับ เปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากครับ นี่ฮะ เนื้อชั้นหมากเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สองสองฮะ ตะกรุดเงินแท้สองดอกครับ เนื้อจินดามณีนะรุ่นจินดามณีมน รายการนี้สามร้อยบาทครับพี่ชายนะครับ ต่อมาเป็นเนื้อเกสรนะฮะ เนื้อเกสรนะครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่เก้าห้าคมกิ๊บพี่ตรงนี้นะฮะ คัดมาแล้วคมกิ๊บนะฮะ นี่ฮะรายการที่สอง รายการนี้เอาไปสามร้อยบาทครับพี่ชายนะครับ สามร้อยบาทคู่ละห้าร้อยนะพี่นะสามร้อยบาทคู่ละห้าร้อยฮะ เนี่ย รายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามครับ รายการที่สามเป็นเนื้อเกสรเป็นพี่ชายเลขค้นเบอร์หมายเลขสามศูนย์นะ เลขค้นเบอร์หมายเลขสามศูนย์ฮะรายการที่สาม ตะกรุดเงินแท้ครับสามร้อยบาท ยกคู่ห้าร้อยพี่ชายนะครับ ต่อมารายการนี้ไม่ใช่ตะกรุดเงินนะครับ เดี๋ยวผมข้ามก่อน นะฮะ รายการนี้นะครับ มาเป็นเนื้อเกสรฮะรายการที่สี่ เลขค้นเบอร์หมายเลขสี่แปดศูนย์นะฮะรายการที่สี่เลขค้นเบอร์หมายเลขสี่แปดศูนย์ เนี่ยฮะรายการนี้ก็สามร้อยบาทนะครับตะกรุดเงินแท้นะครับ รายการที่สี่ ต่อมารายการที่ห้าก็เป็นเนื้อเกสรฮะ รายการที่ห้าก็เป็นเนื้อเกสรเลขค้นเบอร์สี่เก้าแปดฮะ รายการที่ห้าครับ นี่ฮะองค์ละสามร้อยบาทนะพี่นะ นี่ฮะ ต่อมารายการถัดไปฮะจะเป็นตะกรุดสองดอกนะครับ รายการถัดไปจะเป็นตะกรุดสองดอกนะ องค์ละสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ องค์ละสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ จับคู่ได้คู่ละสามร้อยห้าสิบนะพี่นะ จับคู่ได้ให้คู่ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะฮะวันนี้ได้มานะครับได้มา นี่ฮะ รายการที่ห้าครับ รายการนี้เป็นเนื้อว่านจินดาเอ้ว่านผงพุทธคุณร้อยแปดได้คุณเบอร์สี่สามหนึ่งฮะ รายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทนะครับจับคู่สามร้อยห้าสิบนะฮะ ต่อมาครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดครับรายการที่เจ็ดนะฮะ ตะกรุดทองสิบสองดอกเลขค้นเบอร์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับหามเงินหามทองครับ นี่ฮะรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดรายการนี้เป็นเนื้อฟ้าว่านฮะ ตะกรุดทองทิพย์สองดอกเลขค้นเบอร์สี่หกห้านะครับเลขโค้ดเบอร์สี่หกห้านะครับรายการที่แปดนะครับ นี่ฮะสวยๆ ต่อมารายการที่เก้ารายการที่เก้ารายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปเก้าวัดนะฮะ เนื้อเทาผงธูปเก้าวัดครับรายการนี้ลงอ่าโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเก้าฮะ รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับโรยจีวรหลวงปู่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่เก้า ต่อมารายการที่สิบนะฮะโรยจีวรหลวงปู่นะครับนะเนื้อเทาผงธูปเก้าวัดนะครับรายการที่สิบนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบนะฮะ รายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่เป็นเนื้อเกสรโรยจีวรหลวงปู่ครับองค์นี้สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับ สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับพี่ชายเลขค้นเบอร์หกหกสองฮะ นี่ฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับสวยๆ ต่อมารายการที่สิบสองรายการที่สิบสองรายการที่เป็นเนื้อชั้นหมากโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลา เลขค้นเบอร์สี่ห้าสองครับ เลขค้นเบอร์สี่ห้าสองครับรายการที่สิบสองนะครับ คมคลิปพี่ชายนะฮะสวยๆเลย ต่อมารายการที่สิบสามรายการนี้เป็นเนื้อเกสรโรยจีวรหลวงปู่ครับเลขค้นเบอร์หกสี่หนึ่ง เลขค้นเบอร์หกสี่หนึ่งครับรายการที่สิบสามฮะ สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะจับคู่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบสี่รายการที่สิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลขค้นเบอร์หมายเลขหกศูนย์ฮะ รายการนี้สวยๆพี่ชายนี่ครับ นี่ฮะสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับพี่ชายนะครับรายการที่ สิบหกนะฮะ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อเกสรโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับรายการนี้นะ นี่ฮะรายการที่สิบเจ็ดครับเลขค้นเบอร์ห้าเก้าสองฮะ นี่ฮะ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดครับ รายการที่แปดรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดตะกรุดทองแดงสองดอกนะฮะ ตะกรุดทองแดงสองดอกนะครับองค์นี้องค์ละสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ จับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะพี่นะ จับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะครับนะ ต่อมาครับรายการที่สิบเก้ารายการนี้เป็นเนื้อเกสรตะกรุดทองทิพย์สองดอกครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดศูนย์สี่ครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดศูนย์สี่ครับรายการที่สิบเก้า นี่ฮะสองร้อยห้าสิบบาทได้สองร้อยยี่สิบบาทจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยครับพี่ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดเหมือนกันครับตะกรุดทองแดงสองดอกเลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดสองสี่ฮะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบนะครับสองร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันครับพี่ชายนี่ครับจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปรายการยี่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้อเกสรตะกรุดทองทิพย์สองดอกเลขค้นเบอร์สี่สามศูนย์ฮะ นี่ฮะรายการนี้เอาไปครับพี่ชายสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสองครับรายการยี่สิบสองรายการนี้เลขโค้ดเบอร์นะครับหมายเลขเจ็ดสองสอง เลขโค้ดเบอร์นี้หมายเลขเจ็ดสองสองครับพี่ชายนะครับรายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสามครับรายการนี้เนื้อว่านเกสรเหมือนกันพี่เลขโค้ดเบอร์สองสี่สองแปดนะครับสี่สองแปดนะครับรายการนี้ก็สองร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันครับพี่ชาย นะฮะสองร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันครับรายการที่ยี่สิบสามนะฮะ ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่ครับรายการยี่สิบสี่รายการนี้เลขโค้ดเบอร์หกสองหกหามเงินหามทองครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดตะกรุดทองทิพย์สองดอกสวยๆคมๆเลยฮะ รายการนี้ก็สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายนี่ครับรายการที่ ยี่สิบสี่ฮะ ต่อมารายการที่ยี่สิบห้าครับ รายการยี่สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปตะกรุดสามดอกนะครับตะกรุดทองแดงสามดอกรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะเลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดหนึ่งแปดครับเลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดหนึ่งแปดครับดูพี่คมคลิปนะ อันยันอักขระคมคลิปครับสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ รายการนี้ฮะ รายการที่ยี่สิบห้า ต่อมารายการยี่สิบหกครับรายการยี่สิบหกรายการนี้เป็นเนื้อว่านแดงตะกรุดทองทิพย์สามดอกเลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดสี่เจ็ดครับรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชาย สองร้อยห้าสิบบาทจับคู่สี่ร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะพี่นะ นี่ฮะ เอางี้ตะกรุดทองแดงตะกรุดทองตะกรุดนี้ผมให้สี่ร้อยคู่ละสี่ร้อยแล้วกัน นะฮะตะกรุดสามดอกผมให้คู่ละสี่ร้อยแล้วกันนะครับองค์เดียวสองร้อยห้าสิบนะฮะ นี่ฮะ รายการยี่สิบหกนะครับ รายการยี่สิบเจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านส้มสีส้มนะครับ สีส้มคล้ายๆออกชั้นหมากตะกรุดทองแดงสามดอกครับโทษทีพี่ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่แปดศูนย์นะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่แปดศูนย์รายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับ รายการยี่สิบหกรายการนี้เป็นรายการยี่สิบเจ็ดนะครับแบ่งปันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดรายการที่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับที่สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่ รายการที่แปดนะครับ รายการยี่สิบเก้ารายการนี้เป็นเนื้อว่านแดงตะกรุดทองทิพย์สามดอกนะครับเลขค้นเบอร์หกเก้าเก้ารายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบเก้า ต่อมารายการที่สามสิบรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปตะกรุดทองแดงสามดอกเลขค้นเบอร์หกสามห้า เลขค้นเบอร์หมายเลขหกสามห้าครับรายการที่ยี่สิบ รายการที่สามสิบครับ นี่ครับ รายการที่สามสิบนะครับ ต่อมารายการที่สามสิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านแดงนะครับตะกรุดทองทิพย์สามดอกครับเลขค้นเบอร์หกศูนย์หกหามเงินหามทองครับพี่รายการที่สามสิบเอ็ดครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชาย ต่อมารายการที่สามสิบสองครับรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปเลขค้นเบอร์หมายเลขหกหกแปด เลขค้นเบอร์หมายเลขหกหกแปดครับพี่ชาย นี่ รายการที่สามสิบสองนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่สามสิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านแดงตะกรุดทองทิพย์สามดอกฮะ รายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขหกเก้าแปดครับรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชาย รายการที่สามสิบสามฮะ ต่อมารายการที่สามสิบสี่ครับรายการที่สามสิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านแดงเลขค้นเบอร์หกห้าสี่ เนื้อว่านแดงเลขค้นเบอร์หกห้าสี่ครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่ครับ นี่ฮะ สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนี่ครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับ รายการที่สามสิบสี่ฮะ ตามนี้ครับมีมาสามสิบสี่รายการเดี๋ยวลองเลือกชมดูนะพี่นะชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ